สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับบอยเบิกบานเช่นเคยครับ อ่ากดติดตามกดถูกใจผมหน่อยครับ ถึงจะบอยมืออาชีพแต่ก็อยากมีรายได้คือเขาเด้ มาดูครับวันนี้ช่างปาช่างปากี ช่างปากี number two ครับ number one number one ไม่อยู่ครับวันนี้ จะมาเอาน็อตที่มันขาดคานะครับ พี่น้อง ขาดค่าเอาออกครับแล้วก็ที่ใส่รูเลอร์ใหม่ จำนวน ห้าลูกครับนะสองครับนะสอง นะครับ อยู่นี่สอง อยู่นั่นอีกหนึ่งครับ เป็นห้าครับ ยัดเข้าไปอีกเป็นเจ็ดลูกครับ มาชมว่ามันจะออกไหม
ถ้าอันปากีอันเอาออกไม่ได้อัน อันได้เบาครับได้เบา
เออ ที่ไล่เบาครับเขาเอาออกมาอะไรกันที่ใส่มันสองลูกนี่แหละ ขาดเบิดที่น้องน็อตขาดค่ะ กับไอ้เจ้า เอส เค ร้อยสี่สิบ Super ครับ คันนี้ ไอ้หนุ่ม แดนปลาดิบครับ โกเบโก